สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ภาษาพาที นี่ลูกหลานไทยกำลังเรียนอะไรอยู่ บทเรียนร่วมสมัยหรือบทเรียนล้าสมัย สังคมตั้งคำถาม นี่ลูกหลานไทยกำลังเรียนอะไรอยู่ กลายเป็นประเด็นที่ร้อนระอุไม่แพ้อากาศในตอนนี้ เมื่อแฟนเพจมาดามแคชเมียร์โพสต์ภาพหน้าหนังสือภาษาไทยพาที หนังสือเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เนื้อหาบางช่วงบางตอนเป็นเรื่องราวของยายบัวและข้าวปุ้น เด็กหญิงทั้งสองเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกัน แต่มีฐานะที่แตกต่างกันมาก ยายบัวเกิดในครอบครัวร่ำรวย ส่วนข้าวปุ้นอยู่บ้านเด็กกำพร้า วันหนึ่งยายบัวได้ตัดพ้อว่า พ่อแม่ไม่รักและอยากตาย เหตุเพราะไม่พอใจที่พ่อแม่ไม่ยอมซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ ข้าวปุ้นจึงได้ชวนยายบัวมาที่บ้านเด็กกำพร้าเพื่อให้ได้เห็นชีวิตอีกด้าน และจุดที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่าก็อยู่ตรงนี้ เมื่อมีการบรรยายถึงอาหารการกินของเด็กๆในบ้านเด็กกำพร้า โดยมื้อนั้นมีผัดผักบุ้งและข้าวไข่ต้มเหยาะน้ำปลาซึ่งปริมาณไข่ต้มต่อคนนั้นยังต้องแบ่งกันคนละครึ่งซีก และนี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ที่เด็กหญิงจากครอบครัวร่ำรวยได้กินอาหารแบบนี้ยายบัวรู้สึกว่าเป็นอาหารที่อร่อยและตื้นตันจนน้ำตาคลอ พร้อมตระหนักได้ว่ารู้แล้วว่าคุณค่าของชีวิตอยู่ที่ไหน บ้านของข้าวปุ้นอยู่กินอย่างพอเพียงเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่างแต่ทำไมทุกคนมีความสุขความสุขอยู่ที่ใจนี่เอง ไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของ เมื่อเราคิดดีทำดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมทำให้ผู้อื่นมีความสุขใจเราก็สุขตาม ทันทีที่แบบเรียนชั้นประถมนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสมาชิกโลกโซเชียลที่มองว่าเนื้อหาแบบเรียนนี้บิดเบี้ยวไปหมด แบบนี้ไม่เรียกพอเพียงแบบนี้เรียกอดอยากจนส่งให้แฮชแท็กไข่ต้มติดเทรนด์แฮชแท็กบนทวิตเตอร์อยู่ช่วงใหญ่ๆทางฝากฝั่งของนักวิชาการและผู้ที่มีชื่อเสียงก็ได้ออกมาสะท้อนถึงสิ่งที่ปรากฏบนแบบเรียนของเด็กไทยที่กำลังเป็นดราม่านี้ด้วยเช่นกัน เริ่มที่นายแพทย์จิรรุตชมเชยกุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจกลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า ไข่ครึ่งซีกบวกข้าวคลุกน้ำปลาอร่อยที่สุดในโลก โภชนาการวัยเรียนแบบนี้ได้จริงๆหรือ สิ่งสำคัญในอาหารที่เด็กควรได้ไม่ใช่เรื่องของพลังงานหรือแค่อิ่มท้องอย่างเดียว แต่สิ่งสำคัญนั้นคือโปรตีนซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของสมองกล้ามเนื้อและการทำงานของเอนไซม์ในระบบต่างๆของร่างกาย ยังมีเรื่องของวิตามินแร่ธาตุที่สำคัญที่ไม่ควรขาดในเด็กอีกอาหารจึงไม่ใช่เพียงแค่อิ่มท้องหรือแค่อร่อยปากแต่อาหารที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตพัฒนาการทางสมองระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าวิสัยทัศน์มีเพียงแค่อิ่มท้องสุขใจแต่ไม่มองให้เห็นถึงสารอาหารที่จำเป็นต่อเด็กของเรานี่คือเรื่องน่ากังวลมากๆสำหรับอนาคตของชาติภายใต้การกำหนดทิศทางการศึกษาจากคนบางกลุ่มที่ยังล้าหลังของบ้านเราแบบนี้ ด้านแพรรี่ไพรวรรณวรรณบุตรก็ได้สะท้อนเรื่องนี้จากประสบการณ์ที่เคยเจอมา ดิฉันเคยโตมาด้วยการกินไข่ต้ม1ลูกแบ่งกัน3คน ดิฉันจึงอยากบอกว่าการกินหลากหลายจำเป็นมากค่ะและการขาดสารอาหารตั้งแต่เด็กไม่ใช่เรื่องโรแมนติกเลยจบ แต่ชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กลับแหวกความร้อนระอุบนหน้าไทม์ไลน์มาโพสต์คลิปวิดีโอกินข้าวคลุกไข่ต้มกับลูกชายอย่างมีความสุขโดยมี background เป็นห้องครัวสุดหรูพร้อมกับคำบรรยายประกอบคลิปว่า ไข่ต้มลูกชายชอบกินอร่อยดีมีประโยชน์ครับ ชัยวุฒนาคมานุสรณ์พลังประชารัฐวิถีพ่อไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้มเป็นอาหารที่ไม่มีชนชั้นอยู่อย่างพอเพียง แน่นอนว่าหลังจากโพสต์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมถูกแชร์ออกไปกลายเป็นการเรียกทัวร์มาลงทันที ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของชาวเน็ตเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยมองว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์สิ่งที่เขาทำไม่ต่างอะไรกับไม่ต่างกับการครอสเพย์เป็นคนจน รวมทั้งอวยพรขอให้ได้กินแบบนี้ทุกมื้อ ต่อมาสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาขยี้ซ้ำประเด็นร้อนโดยได้มีการปอกไข่ต้มคลุกข้าวสวยและน้ำปลากินโชว์ผ่านหน้าจอกันสดๆตามรอยหนังสือวิชาภาษาไทยป.5 พร้อมบอกว่าอ่านหนังสือเรียนแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ล่าสุดแบบเรียนเจ้าปัญหานี้ก็ดังไปถึงหูเกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้สั่งตรวจสอบเนื้อหาในตำราเรียนภาษาพาทีป.5 และสั่งการให้คณะกรรมการสำนักวิชาการหารือกับผู้เขียนแก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาเพื่อการสื่อสารทำความเข้าใจให้ชัดเจนเรื่องโภชนาการอาหารใหม่ในประเด็นที่ถูกวิจารณ์ว่าให้เด็กกินข้าวไข่ต้มครึ่งซีกคลุกน้ำปลาเป็นอาหารที่ไม่ครบ5หมู่โดยจะมีการเติมข้อความย้ำว่าเป็นเพียงการยกตัวอย่างเท่านั้น แต่ดูเหมือนดราม่านี้จะยังไม่จบ เพราะผู้ใช้ Facebook พาทิสันเบญญาสุธาได้มีการขุดเนื้อหาแบบเรียนจากหนังสือภาษาพาทีป.5 เล่มเดิม โดยเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ชื่อใบพลู ในสถานการณ์กำลังกินอาหารอยู่ในฟู้ดคอร์ท เธอสั่งข้าวมันไก่ แต่รู้สึกว่าน้ำจิ้มรสเผ็ดเกินไป จึงไปขอน้ำปลาจากร้านอื่น ไม่ใช่ร้านข้าวมันไก่ที่เธอซื้อมา ทำให้แม่ค้าร้านนั้นพูดกับใบพลูว่า อะไรกัน ไม่ได้ซื้อข้าวแกงร้านนี้สักหน่อย จะมาขอน้ำปลา ก่อนจะอนุญาต เอาอยากได้ก็ตักไป จนใบพลูคอหด และเดินกลับมาโดยไม่ได้เติมน้ำปลา พร้อมกับตัดพ้อกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร เขาไม่เต็มใจให้ก็อย่าไปเอาของเขาดีกว่า น่าเสียดายจริงๆ ทำอย่างไร ขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆของคนไทยที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน จึงจะอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนและในทุกๆที่ ด้านความคิดเห็นจากชาวเน็ต แม้จะมีบ้างที่ติดตลก แต่ถึงอย่างนั้นรู้สึกสงสารเด็กๆ ที่ต้องเรียนกับแบบเรียนที่มีตรรกะสุดแปลกนี้ รวมถึงตั้งคำถามไปยังผู้เขียนหนังสือ รวมถึงคนที่อนุมัติให้เผยแพร่ ว่าผ่านการตรวจสอบมาได้อย่างไร มีน้ำปลาเป็นตัวเดินเรื่องทั้งนั้น หนังสือเรียนของไทยมีแต่เรื่องบงบงขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมรู้สึกสงสารเด็กน้อย ที่เรียนกับแบบเรียนนี้จัง คุณภาพของการศึกษาเนี่ยต่ำเตี้ยมาก แก ถ้าแกไม่ได้ซื้อข้าวร้านเขา แกจะไปขอน้ำปลาพริกร้านเขาไม่ได้ มารยาทขั้นพื้นฐานเลย ไม่เพียงแค่นั้น ชาวเน็ตยังชวนพลิกหน้าแบบเรียนเจ้าปัญหาต่อ ก็พบว่ามีแต่หน้ากุมขมับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแพน เด็กสาวที่ถูกบุคคลชื่อพี่เจี๊ยบ หลอกให้โอนเงินจำนวน 6,000 บาทไปให้ ผ่านเครื่องฝากเงินอัตโนมัติ พี่เจี๊ยบหายไป 3 เดือน แพนจึงเข้าใจเองได้ว่าคงจะถูกหลอก จึงเล่าเรื่องราวนี้ให้พี่ทศพี่ชายของเธอทราบ พี่ทศไม่ได้ต่อว่าแพน แต่ให้คำสอนว่าเงินเสียแล้วก็เสียไปหาใหม่ได้ ถ้าแพนต้องการเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันมาโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ทันระวัง ถือเป็นแบบเรียนแล้วกันนะน้อง หลังจากที่ชาวเน็ตได้อ่านเรื่องนี้ทำเอาปวดสมองไม่น้อยกับพี่ทศ ที่แทนจะสอนน้องให้แก้ปัญหาให้ถูกจุด อย่างเช่นการไปแจ้งความ แต่กลับปล่อยผ่าน แถมยังยัดเยียดคำสอนที่ว่าเงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ หรือจะเป็นเกี้ยวเด็กสาวที่ถูกผู้ใหญ่มองว่าเป็นเด็กใจแตก เธอมีรูปร่างสูงเกินอายุ หน้าตาสวย แต่งตัวเก่ง ติดโทรศัพท์มือถือ ตอนกลางวันเกี้ยวหนีโรงเรียนไปเที่ยวตามศูนย์การค้า กลางคืนก็หนีออกจากบ้านไปเที่ยวผับ หนุ่มๆในซอยสามารถหยอกเอินเกี้ยวด้วยคำพูดที่คึกคะนอง ลามปามไม่ให้เกียรติ แทนที่จะโกรธและเดินหนี เกี้ยวกลับสนุกที่จะตอบโต้กลับด้วยคำพูดลักษณะเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาษาพาทีที่ถูกตั้งคำถามว่าแบบเรียนที่ดีควรเคารพความแตกต่างหลากหลายและส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศซึ่งเนื้อหาที่ปรากฏนั้นสอนแต่ให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวแต่ทำไมถึงไม่สอนให้ผู้ชายให้เกียรติบ้างรวมไปถึงบทที่ว่าด้วยการบริจาคที่ตัวละครมีเงินติดตัวไม่มากแต่กลับหยอดเงินใส่กล่องบริจาคทุกกล่องจนเกลี้ยงกระเป๋าตัวเองด้วยเหตุผลว่ายินดีบริจาคเพื่อบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องร่วมโลก ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากแบบเรียนภาษาพาทีและจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทำให้เห็นแง่มุมที่หลากหลายโดยเฉพาะเรื่องความคิดและทัศนคติของผู้ใหญ่ที่ออกแบบบทเรียน แต่อีกด้านก็เห็นได้ว่าคนในสังคมไม่นิ่งเฉยและพร้อมจะเป็นกระบอกเสียงเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างน้อยๆถ้าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ตามไปเช็คกระแสสังคมกันในแฮชแท็กเดือดภาษาพาที หรือนี่จะเป็นโอกาสสำคัญในการปฏิรูปแบบเรียนของเด็กไทยครั้งใหญ่ก็ต้องติดตามกันต่อไป Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ